Đỉnh tậu đeo. Hả?
นาย
Ừ. Ừ. Bự đèo này.
ของแคบ
ได้ก็ในก่อนวะ กินน้ำมูก
นี่มาขุดปูอย่างนี้ทุกวันไหมครับนี่
เพิ่งขุดเมื่อวานเอง
บ่แล้วตาจะเอาไอ้ปูเนี้ยไปทำอะไรครับนี่
ไปทำอาหารกินทอดก็ได้
อ๋อครับ
แกงกับใส่อะไรเขาเรียกอะไรนะ
ผักขะแยงบ่
ผักขะแยง
อ๋อครับ
ผักขะแยงผัก อะไรนะ บอน
ครับ แล้วตอนนี้ถ้าเขาขายเนี่ยเขาขุดขายเนี่ยจะราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ไม่รู้เหมือนกันเขาขายเท่าไหร่วะกิโลนึง
ครับ
แต่ก่อนมันถูกอยู่กิโล30 บาททุกวัน มันจะได้ไหมเนี่ย
อืม
ทุกวันมันแพง
ครับ
Đỉnh tậu đeo. Hả?
นาย
Tuh, ten.